สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทร วันนี้นำเสนอเมนูแกงยอดฟักทองนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะออกเยอะเลยนะคะ เราจะมาทำแกงใส่เห็ดนะคะ เห็ดอะไรก็ได้นะคะ เห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรก็ได้ แต่ที่บ้านมี เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดชิเมจิก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงนะคะก็จะมี พริกบุบ หอมกระเทียมบุบนะคะ มีใบแมงลักนะคะ มีกะปิเจค่ะ แล้วก็ซอสและซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ ใส่กะปิเจค่ะลงไป คนนะคะ แล้วก็ทำให้กะปิเจละลาย กับน้ำก่อนนะคะ คุณอาจจะใส่ซุปก้อนเจลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมด้วยก็ได้ ตอนนี้นะคะกะปิเจละลายในน้ำแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหอมกระเทียมบุบลงไปค่ะ จากนั้นนะคะใส่เห็ดค่ะ นี่นะคะ ดิฉันใส่เห็ดสองชนิดค่ะ คนนะคะ ปิดฝานะคะ ให้รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เรามาเริ่มปรุงรสกันค่ะ ใส่ ซีอิ๊วสองช้อนนะคะ ใส่ซอสสองช้อนค่ะ คนนะคะ แล้วก็ชิมรสดู ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เห็ดสุกแล้ว เราก็จะใส่ ยอดฟักทองลงไป ตอนนี้เราปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็คนค่ะ จากนั้นใส่ใบแมงลักนะคะลงไปค่ะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงยอดฟักทองมังสวิรัติ เมนูนี้นะคะ ได้คุณค่าทางโภชนาการสูงเลยค่ะ มีผักนะคะที่มีประโยชน์วิตามิน นี่นะคะ แกงยอดฟักทองมังสวิรัติ คุณทำกันได้ง่ายๆนะคะที่บ้านไม่ยุ่งยาก ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ